ผมท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายกับป้าบังอ่อนเนาะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาแม่นอีหลีเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นการเว้าสู่กันฟัง สามศูนย์เก้าโอ้ยเข้าสามตัวตรงๆพอเว้าไปย่านมัน ผิดกันกับพี่กับน้องสินะครับผมเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับความตายนี่ โดยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่คันเฮาเว้าไปย่านเพิ่นว่าให้ป้าบังอ่อนเลยบ่กล้าเว้าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอีหลีครับผมสามศูนย์เก้าเข้าตรงๆจะๆเลยงวดนี้คือกันครับผมงวดก่อนบ่ได้ก็สร้างงวดนี้ป้าบังอ่อนว่าเข้าแน่นอน ฝันเกี่ยวกับหม่องเก่าครับผม เกี่ยวกับหม่องเก่าสถานที่เก่า ไปได้สิ่งใดของคนมา เลขสามตัวจะๆจะมาให้พี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะแล้วก่อนไปชมคลิปนี้เดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่น้อง ก่อนไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าสตาร์ด้า channel วี สอง ด้วยนะครับ สวัสดีครับป้าบังออน
สวัสดีครับป้าบังออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังออน
สวัสดี
มาติดตาม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขกับป้าบังออนเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเนาะโค้งสุดท้ายมาติดตามให้ครับผม เพิ่นได้ไปและละคลิปหนึ่งแต่ว่าเพิ่นฝันยังบ่เที่ยงก็บ่ค่อยได้จื้อนอกจากป่อฝันยังก็งวดก่อน <laughs> แต่ว่าแต่ว่างวดก่อนของป้าแล้วเขาเนาะ
โอ๊ย จำบ่ได้ ค่ะ
แล้วเขาได้งวดก่อนนี่ แล้วเขาอีหยังเกาะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าลง
แต่ว่าเพิ่นโอ้
สามศูนย์เก้าเขา
สามศูนย์เก้า
ค่ะ
โอ
สามตั้ว
ยเขาสามตัว
ตัวนั้น ตัวตัวนั้นฝัน
แม่นอยู่แบบว่าเว้าคุยกันรอบนอกเนาะ
คุยกันนอกเว้า
ว่าป้าป้าบังอ่อนว่ามันมัน
ค่ะเนาะ
แม่นอยู่บ่เพิ่นว่า
อิหยังน่ะ อิหยังเขาเอิ้นวิ่งเบนอิหยังเกี่ยวกับพี่กับน้องอะนะเรื่องความเป็นความตายเพิ่นก็เลยบ่อยากเว้า
ฝันเห็นคน ฝันเห็นคนนั้นน่ะฝันเห็นคนตายสามคนในหมู่บ้านนั่น
อ่า บัดนี้ก็มี มีแต่พี่แต่น้องเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่อยากเว้า แต่ว่าเพิ่นก็แปลให้อยู่ว่าเออเลขมันน่าจะเป็นนี่คนสามคนผู้เฒ่า ก็แสดงว่าต้องเป็นสามศูนย์เก้าเป็นหยังว่าสามศูนย์เก้าหรือว่าสามเก้าศูนย์เพราะว่าคนตายเด้ ผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก้าสามคนก็คือสาม อันตายก็คือศูนย์ แต่ว่าบ่ได้เอาลงดีๆครับเพราะว่าเพิ่นย้านแบบว่ามันผิดใจพี่น้องเนาะก็เว้าให้กันฟังซื่อๆแต่น้อยๆนิดเดียว อ่ะมาว่ากันครับผมคนฝันแม่นงวดก่อนบ่เว้าสู่ฟังงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆคือเก่าก็ได้เนาะครับผมเนาะฝันว่าจังไดก็ป้างวดนี้
งวดนี้ก็ฝัน อั่น ว่าไปเก็บดอกเทียน ดอกเทียนน่ะก็คือ ไปลักเก็บของเขาเจ้า
ค่ะ
มันเป็นเทียนอีหลีนี่ล่ะ
ค่ะ
เทียนน่ะมันเป็นคู่เป็นคู่ขึ้นมา แต่มันเป็นดอกคือดอกบัวบัดนี้ ในปลายเทียนน่ะ
ค่ะ
มันมี มันมีอยู่สองคู่ ไปเก็บของเพิ่น บัดทีนี้ เจ้าของเพิ่นเครียด
อืม
เพิ่นก็จับดึกก้อนอิฐนี่ใส่นะ เพิ่นฟาดมา มา ฟาดมา มาใส่ เพิ่นว่าเก็บเฮ็ดหยังดอกเทียน เพิ่นว่าเพิ่นแพง เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ข้อยก็ว่ามัน มันงาม ข้อยอยากได้ให้ข้อยแหน่ ข้อยว่า
ค่ะ
บัดนี้ผู้เฒ่าเดะนี่ ผู้เฒ่าผู้หญิงเดะนี่ เพิ่นฟาดใส่นั่น
อืม
สิฟาดใส่ข้อยเฮ็ดหยังล่ะ ก็ยังว่า อั่น บ่ให้เก็บ เพิ่นว่าข้อยอยากได้ให้ข้อยแหน่ ข้อยก็ว่าเนาะ
ค่ะ
บัดทีนี้ข้อยก็ได้ไปอยู่สองคู่ดอกเทียน
อืม
ก็เป็นเทียนเหลืองอุ่ยหุ่ยเดะทั้งสอง สองคู่นั่น ยาวเดะเทียนนั่น ต้นเทียนนั่น แต่มันเป็นมีดอก บัดนี้ก็เลยจับก้อนอิฐมาเบิ่งบัดทีนี้ ก้อนอิฐอันนั้น เพิ่นผัดเขียนเลขใส่ให้บัดทีนี้
อืม
อั่น ผู้หญิงน่ะ ฮือนี่เพิ่นว่า เพิ่นดึกใส่เลยเดะนี่
อืม
ก้อนอิฐนั่น ใน ในอิฐ ในอิฐอันนั้นนั่น เพิ่นสิเขียนว่าแปดสามศูนย์ในอิฐก้อน
แปดสามศูนย์
แม่น อิฐ อิฐก้อนนั้น
อืม
ข้อยก็มาคิดว่า เอ้ย เพิ่นสิให้เลขข้อยบ่ เพิ่นเครียด เพิ่นเป็นหยังเพิ่นต้องดึกใส่เรา
ครับ
ดอกเทียนน่ะเพิ่นก็ให้มาอยู่เดะ แต่ว่าคำเว้าเพิ่นว่าเพิ่นแพง
ครับ
ได้เก็บแล้วก็เอาไปเอาไปเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ดึกก้อนอิฐมา อิฐก็ใหญ่เติบอยู่ดอก แต่เพิ่นดึกมามันมา มาหยิบขึ้นเบิ่งมันน่ะเป็นตัวเลขนะ
โอ้ ครับผม
อื
ในอิฐนั่น
ครับ
ม
ก็เลยว่าเพิ่นต้องบอกเลขแท้ล่ะ เป็นผู้เฒ่านี่ล่ะเพิ่นแพง
เป็นผู้เฒ่า
แม่น ผู้เฒ่าผู้หญิง ก็คิดว่าเลขตัวนี้ล่ะคือสิแม่นอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่น เพิ่นดึกใส่ให้ เพราะว่าคันฝันมาใน ในแบบนี้เนี่ยมัน มันสิแม่นอยู่นะ
ครับ
แปดสามศูนย์บ่ป้า
แม่น
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
ครับผม สองตัวเหรอครับ เห็นตัวใดครับ
มันเห็นส่ำนี้มันเห็นมันเห็นแต่ส่ำนี้
โอ้เห็นส่ำนี้ครับ
เห็นแต่สามตัว
เห็นแต่สามตัว เพราะว่ามันบ่มีสองตัว
อืม
อิฐตัวนั้นก็พอดีกับเลขสามตัวส่ำนั้น
ครับ
โอ้พอดีเขียนได้สามตัวพอดี
เขียนได้สามตัวนั่น ตัวหนังสือน่ะเพิ่นเขียนใส่ให้
อื ม
เพิ่นดึกใส่นั่นเดะ
ครับ
เขียนหนังสือใส่ให้
เพิ่นทั้งแพงทั้งดึกใส่เรา
เขียนตัวเลขเขียนตัวเลข
บัดนี้ว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งค่อยฟาดก้อนอิฐใส่เจ้าของก็เลยจับอิฐมาเบิ่งนะ
อืม
ก็สิเห็นเลขในก้อนอิฐเพิ่นนั่น
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ดอก
บ่ ข้อยไปเห็น
แต่ว่าเพิ่นฟาดใส่ก็เลยเก็บก็เลยเลยหยิบขึ้นมาเบิ่ง
เลยหยิบขึ้นมาเบิ่งบัดนี้
ว่าตัวเลขเพิ่นอยู่ในหั้น
ตัวเลขเพิ่นอยู่ในหั้น
มันมันก็บ่แน่เดะเนาะแนวผีบอกหนเนาะเพิ่นก็อาจจะบังๆไว้จักหน่อยเนาะเพิ่นก็อาจจะบอกบ่ตรงเป๊ะเนาะ
แต่ว่า อั่นดอกเทียนเพิ่นนั่นจั่งใดจั่งเคยไปเห็นดอกเทียน
อื
ดอก
มันเป็นแบบใดคะดอก
ม
เทียนมันก็เป็นเทียนธรรมดานี่ล่ะเทียนแบบที่เราซื้อเทียนรูปอีอันใหญ่ใหญ่ยาวยาวนั่นนะ
เป็นแท่งขึ้น ครับ
มันตีคู่ขึ้นมานี่สองคู่ แต่ว่าดอกนั่น ว่าดอกเทียนนี่มันสิเป็นเหลืองเหลืองคือกันกับดอกบัวนี่
ครับ
เพิ่นจุดแล้วว่ามันออกดอกนั่นครับ
บ่
หรือบ่ทันได้จุดเลย
บ่ทันได้จุด เพิ่น
โอ
เพิ่นเอาไว้ในกระถาง
้ โอ้
ข้อยไปเห็นข้อยผัดงาม ข้อยเลยว่า เก็บเลยล่ะว่ามันงาม ข้อยเลยไปถอดมาสองคู่นะ
ครับ โอ้ ครับๆ
ถือมาเพิ่นผัดแพง
ๆ
เพิ่นดึกก้อนอิฐใส่บัดทีนี้
ครับ
มันเป็นเทียนสองคู่เพิ่นให้มา
เทียนสองคู่ หือ
จะบ่เป็นสองหนึ่งสองศูนย์บ่
เทียนสองคู่
ข้อยบ่รู้คือกันแต่เพิ่นให้
<chuckles> สองคู่
เทียนสองคู่
มาแบบนั้น
จักแล้ว
มันมันสิเป็น
เทียน
ก็สิว่าสองศูนย์บ่เห็นป้าบังออนกำมาจังซี่แหล้วก็ว่าเป็นสอง
คู่
ครับ
ศูนย์เนาะ
จับขึ้นมาเนาะ
สองเก้า ก็ได้ครับผู้เฒ่า
ก็
ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะกันไว้สองเท่าสองเก้าก็ได้เนาะครับเพราะเรื่องเลขสองตัวหรือว่าจังไดครับ
บ่
แต่ว่าเห็นตัวเลขก็ได้
เห็นตัวเลขแล้วเรา
มันก็ได้มันได้
แต่ว่า
แปลเป็นสอง
ตัวเลขแล้ว
แต่ว่า
ตัว
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเองเนาะ
แต่ว่าในในใจข้อยเองเนาะ
ครับ
มันเป็นคู่ออกมาแบบนั้น ข้อยว่ามันสิ เป็นสิบเอ็ดบ่
โอ้สิบเอ็ดก็ดีคือกัน
โอ้หนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเทียนสองอันมันก็เป็นคู่ขึ้นมาอยู่
อืมหนึ่งหนึ่ง
อ๋
แล้ว
ครับครับครับ
คิด
อ
กันไว้เนาะ
ว่านะ
หนึ่งหนึ่ง
แม่นข้อยว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเพราะว่าดอกเทียนข้อยก็บ่เคยฝัน
อ่ะเอาตามป้าบางอ่อนว่านะ
ครับ
เห็นดอกเทียนดอก
อืม
คันดอกเทียนบ้านเราว่าเคยเห็นก็คือสีนั้นสีนี้นะ
หนึ่งหนึ่ง
แต่ตัวนี้มันเป็นดอกเทียนแท้บัดนี้
บ่เคยเห็นแล้วผมก็บ่เคยเห็นจังซี่ดอกเทียนยังเป็นจังไดเนาะ
เป็นดอกบัวเนาะ
แม่น บ่ คันดอกเทียนภาษาบ้านเรามันก็ดอกเทียนสีชมพูสีหยัง มันเป็นต้นดอกเทียนอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเทียนของแท้
อื
มันเป็นจั่งซั้น
ม
มันจั่งใดจั่งมีดอกมา
โอ้ป้าบางอ่อนได้คิดว่าถ้าสองตัวนี่นี่จะให้เป็นหนึ่งหนึ่งเพราะว่าเทียนสองเล่ม
แม่น สอง เทียนนั้นสองคู่
อือสองคู่
แม่นจ้ะ
อืมเอ้าจังไดก็เอาตามป้าบางอ่อนว่าแหล้วเนาะครับผมเนาะ
ครับ
พอเที่ยงสิบ่แปลดอกก็เว้ากันไปซื่อๆดอกครับเห็นป้าบางอ่อนยกมือขึ้นจังซี่ก็ปั้น
<laughs> ก็เป็น
เนาะ
คนคนเว้าก็
ให้มักก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดครับผมไผมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะเพราะว่าตัวเลขเป็นความฝันครับผมบางครั้งก็เข้าได้สองงวดสามงวดครับผมบางครั้งก็หลุดไปมันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมจะสิว่าแต่ความฝันเถอะครับแต่ครูบาอาจารย์คือกันบ่มีผู้ใดหรอกที่เข้าทีละห้างวดหกงวดยากครับผมอาจจะมีอยู่แต่มันยากเนาะฉะนั้นแล้วไผมักค่อยจัดครับผมเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านอย่าให้คนอื่นตั๋วได้ครับผมมักค่อยเฮาควักมาลงทุนเนาะบ่มักเฮากลับไปเอาตัวเฮามักมันบ่แน่ครับผมบางครั้งป้าบางอ่อนบอกเขาสามตัวก็มีอีหลีอยู่ครับท่านผู้ชมอย่างงวดที่ผ่านมาแต่ว่าคันสิด่าก็ยอมให้ด่าเพราะว่าป้าบางอ่อนบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับพี่กับน้องมันเป็นเรื่องที่ว่าคันเว้าไปเกิดการเสียหายกับเพิ่นมันก็สิยากก็เลยบ่ได้เอาออกคลิปอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมว่าสิซื้อแปดสามศูนย์หรือว่าหนึ่งหนึ่งให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆมีเงินมีคำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนไปคือเก่าครับผมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผมของซอยขาซอยขายสีเผิงนองสร้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีโชคลาภก็มาน้ำกลนครับผมเนาะท่านใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับป้าบังออน
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา